ข่าวด่วนครับทุกคน แม่จินตหรานะครับโพสต์ขอบคุณ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หลังดันบทเพลงสร้างผสมนองฮักนะครับ ทะลุ1,500,000 วิวภายในไม่กี่วันครับทุกคน และตอนนี้ยังติดแฮชแท็กเพลงมาแรงที่สุดใน YouTube ประเทศไทยอยู่นะครับ เรียกได้ว่ากระแสไหนก็ต้านไม่อยู่ครับสำหรับเพลงใหม่ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แล้วพี่จินตหราพูนลาภครับทำเอาแม่จินตหราเนี่ยทนไม่ไหวครับได้ออกมาโพสต์ขอบคุณนะครับ โดยมีข้อความที่บอกว่าขอบคุณ FC น้องอุ๋งอิ๋ง ขอบคุณ FC พี่จินตหรานะครับ รักรักรักนะครับเรียกได้ว่าโอ้โหเพลงนี้ก็คือแรงต่อเนื่องนะครับ ตอนนี้ชาวต่างชาติเนี่ยแห่กัน reaction ทยอยออกมาแต่ละช่องนะครับทยอย react กันเรื่อยๆเลยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าหลายคนแอบเสียดายนิดนึงครับว่าทำไมเพลงพี่จินตหราพูนลาภเนี่ยคนต่างประเทศแห่ react น้อยใช่ไหมครับ อาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้ใส่ซับภาษาอังกฤษนะครับ ก็อาจจะเป็นแบบว่านะคนต่างชาติอาจจะยังไม่เข้าใจกับการที่ไปถ่ายทำที่ศาลแม่ฮันนี่สักเท่าไหร่นักนั่นเองครับทุกคนก็ค่อนข้างแอบเสียดายอยู่เหมือนกัน แต่ว่าด้วยเวลาที่ จำกัดมากๆครับทุกคนของอุ๋งอิ๋งเนาะเข้าห้องอัดปุ๊บถ่าย MV เลยนะครับ เรียกได้ว่าโอ้โห ต่อเนื่องกันเลยทีเดียว แล้วก็ 2-3 วันต่อมาก็คือปล่อยเพลงกันเลยครับทำเอาเพลงนี้ถ้าเรียกภาษาบ้านเราเนาะก็จับจูดก็ว่าได้ครับทุกคนเนื่องด้วยคิวของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยค่อนข้างที่จะ แน่นมากต้องบอกแบบนี้ เวลาเข้าห้องอัดอย่างที่ทุกคนเห็นเมื่อวานนี้ก็ไปอัดเพลงของกังนัมคลินิกนะครับเรียกเป็นกำนันไปแล้วสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเมื่อวานนี้ก็เป็นไวรัลกันไปนะครับกับการที่เรียกชื่อสปอนเซอร์ผิดเป็นกำนันนั่นเองนะนะครับทุกคนก็ส่งกำลังใจให้น้องครับเรียกได้ว่าตอนนี้ผลงานก็เริ่มปล่อยออกมาเรื่อยๆเลย แล้ววันนี้เนี่ย อุ้มอิมได้ยินข่าวมาว่า น้องกำลังจะไปถ่ายทำ MV ของกังนัมคลินิกด้วย เดี๋ยวมารอดูความน่ารักความสดใสของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ว่าจะน่ารักขนาดไหนครับทุกคนเนาะตอนนี้ถือได้ว่ากระแสซางผสมนองฮักนะครับอ่ะกลับมาอีกรอบเลยก็ว่าได้ เพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งเลยข่าวดราม่าของเมื่อวานนี้ก็เสร็จสิ้นเนาะทุกคนก็น่าจะได้ทราบกันดีแล้วกับข่าวดราม่าเมื่อวานนี้ และตอนนี้เพลงของน้องอุ๋งอิ๋งเหมือนกับถูกมาสนใจอีกหนึ่งครั้งครับ ยอดวิวพุ่งทะยานเรื่อยๆเลยครับทุกคนเนาะตอนนี้ก็กำลังทะยานสู่ 2 ล้านวิวนะ ต้องบอกแบบนี้เลยนะ ต้องบอกว่าทะยานสู่ แล้วก็ตอนนี้หลายๆคลื่นหลาย ๆ ค่ายนะครับ ก็เริ่มเอาไปเปิดกันแล้วสำหรับซางผสมนองฮัก ขนาดเวลาจำกัดนะครับทุกคนแม่จินตหราพูนลาภกับน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็เต็มที่มากจริงๆนะครับ โดยเฉพาะใน MV การถ่ายทำโดยเฉพาะเบื้องหลังต่างๆ ที่พวกเราได้เห็นกันนะครับ ถ่ายตั้งแต่บ่ายยันดึกกันเลยทีเดียวเนาะสำหรับวันนั้นครับทุกคนก็ถือได้ว่าทำออกมาได้ดีมากๆครับ แล้วก็แม่จินตหราพูนลาภก็ได้เล่าเรื่องนะครับมหัศจรรย์หลาย ๆ อย่างให้พวกเราได้ฟังกันอยู่กับศาลแม่ฮันนี่นะครับกับการขอพรอะไรต่างๆนะครับ และอุ้มอิ้มข่าวกระแสคิดว่าพี่จินตหราเนี่ยน่าจะไป อาจจะไปแก้บนหรือว่าอาจจะไปบวงสรวงเพิ่มเติมนะครับที่ศาลแม่ฮันนี่เนาะทุกคนเพราะว่าเพลงเนี่ยค่อนข้างที่จะมาแรงมากๆนั่นเองครับทุกคนนะพี่จินก็ได้ไปขอพรแม่ฮันนี่เอาไว้ สำหรับวันนั้นนะครับทุกคนก็ถือว่าวันนี้ เราได้ฟังกันไปแล้วเนาะสำหรับซางผสมหนองฮักเป็นเพลงที่ฉีกแนวออกไปพอสมควรครับสำหรับอุ๋งอิ๋งนะแล้วก็การแต่งเพลงของอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ซึ่งอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เนี่ยค่อนข้างที่จะปลื้มใจมากเลยนะครับทุกคนอุ้มอิมกับอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ก็ค่อนข้างที่จะคุยกันเรื่อยๆครับเกี่ยวกับผลงานเพลงอะไรต่างๆอาจารย์บิ๊กเนี่ยบอกว่าเพลงนี้ถือได้ว่าอยากฉีกแนวออกไปจากแนวเดิมๆนะครับซึ่งต้องบอกว่าอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เนาะเขาจะรักษาคำเนี่ยเอาไว้ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันกับคำกรลำอะไรต่างๆครับทุกคนอย่างที่พวกเราได้เห็นกันนะครับและเพลงนี้เราเหมือนกับได้มาฟังพี่จินตลาพูนลาภเนี่ยปล่อยของอีกครั้งหนึ่งนะทุกคนมันเป็น feel แบบว่าเราไม่ได้ฟังเพลงพี่จินตลาพูนลาภเนี่ยนานแล้วนะกับการเกริ่นกรลำแบบนี้นะครับพอมาได้ฟังก็รู้สึกเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับกับที่แม่จินตลาพูนลาภเกริ่นแล้วก็โอ้โหลูกคอเนี่ย9ชั้น10ชั้นกันเลยทีเดียวนะครับจนแม่ดอกรักนะครับดวงมาลาเนี่ยได้ออกมาชื่นชมน้องอุ๋งอิงกับแม่จินนะว่าอุ๋งอิงเนี่ยมีแก้วเสียง คล้ายๆกับพี่จินตลาพูนลาภพอร้องด้วยกันแล้วเนี่ยคือแบบโอ้โหเอาพี่จินตลาพูนลาภอยู่ก็คือเอาเจเจอยู่นั่นเองนะอันนี้ก็คือเป็น user ของแม่ดอกรักดวงมาลาเองเลยที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับทุกคนแล้วฝากด้วยสำหรับเพลงแม่ดอกรักตอนนี้กำลังทะยานสู่ 200,000 วิวแล้วนะกับการปล่อยเพลงใหม่ออกมานะครับก็ไปชมไปเชียร์กันด้วยครับซึ่งแม่ดอกรักก็เป็นคุณแม่ของมือ mix นะครับมือ mix วง สาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นคือคุณมอสนั่นเองนะครับก็ไปให้กำลังใจกันครับทุกคนวงการเดียวกันเนาะแล้วก็วันนี้เมื่อคืนนี้ได้เห็นพี่จินตลาพูนลาภเนี่ยออกมาขอบคุณแฟนคลับน้องอุ๋งอิงนะครับแล้วก็รู้สึกว่านะปลื้มใจแทนครับปลื้มใจแทนพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิงที่โอ้โหไม่ว่าจะปล่อยเพลงไหนมากระแสไหนก็เอาไม่อยู่จริงๆนะครับทุกคนต้องบอกว่าคือปล่อยเพลงมาพร้อมกับกระแสดราม่าที่เกิดขึ้นนะครับทำเอาแฟนคลับก็ค่อนข้าง เอ็นเอียงอยู่เหมือนกันเนาะกับกระแสนะครับแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ทำเอาเพลงเนี้ยติดแฮชแท็กหนึ่งในมาแรงครับแม้ไม่ติดอันดับโลกนะครับทุกคนเพราะว่าอาจจะด้วยเป็นเพราะว่าเป็นเพลง featuring เนาะทุกคนก็อาจจะไม่ได้ติดอันดับโลกก็ เรามองว่าติดแฮชแท็กหนึ่งในมาแรง YouTube ประเทศไทยก็ถือว่าสุดๆแล้ว และพี่จินตลาพูนลาภเนี่ยเขาก็ตื่นเต้นมากแล้วก็โปรโมทหนักมากสมกับแม่จินตลาพูนลาภโปรโมทอยู่ครับทุกคนเพราะอะไรเพราะว่า พี่จินตลาพูนลาภเขาไม่ได้ติดแฮชแท็กหนึ่งในมาแรงแบบนี้มาค่อนข้างที่จะนานแล้วเนาะ เราก็เห็นแบบติดเฉพาะหมวดหมู่ทั่วไปแต่อันนี้คือในหมวดหมู่เพลงแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็ยังติดแฮชแท็กหนึ่งในมาแรงอยู่เลยครับทุกคนก็ดีใจกับพี่จินตลาด้วยและเพลงนี้นะครับก็น่าจะทำให้พี่จินตลาเนี่ยกลับมามีเขาเรียกว่าอะไรมีไวรัลอีกครั้งหนึ่งนะครับคิดว่ารายการต่างๆเนี่ยโอ้โหมาจ่อคิวรอพี่จินตลาพูนลาภแล้วแหละสำหรับอิ่มข่าวกระแสนะครับคิดว่าแบบนั้นนะครับทุกคนแล้วก็ตอนนี้ช่องของพี่จินตลาเนี่ย 380,000 กำลังจะทะยานสู่ 400,000 นะครับแล้วก็พี่จินก็ได้ฝากเอาไว้ด้วยว่า FC พลังเงียบนะครับฝากหน่อยนะครับดันให้ถึง 400,000 Subscribe นั่นเองครับทุกคนซึ่งพี่จินก็รู้จัก FC พลังเงียบแล้วนะซึ่งต้องบอกว่าเป็นพลังจริงๆครับทุกคนสำหรับวันที่ปล่อยเพลงในวันที่ 21 นะครับก็เป็นเพลงที่เพราะเป็นเพลงที่เนื้อหาดี MV ดี MV เข้าใจง่ายครับทุกคนนะไม่แปลกใจเลยที่ทำให้เพลงนี้ทะยานสู่หนึ่งในมาแรงภายในไม่กี่นาทีนั่นเองนะครับทุกคนก็นะดีใจด้วยแล้วก็วันนี้เนี่ยเรามารอดูความเคลื่อนไหวของเพลงกังนำคลินิกกันนะครับซึ่งได้ฟังบางช่วงบางตอนไปแล้วสำหรับเมื่อวานนี้นะครับที่พ่อโจแล้วก็น้องอุ๋งอิงเนี่ยเข้าห้องอัดกันนะครับทุกคนก็มารอติดตามกันในเย็นนี้เราน่าจะได้ฟังแล้วนะ ฟังในการ lip sync ในการถ่ายทำ MV น่าจะมีเบื้องหลังออกมาอยู่นะครับทุกคนก็มาดูว่าวันนี้คือกังนำคลินิกเนี่ยก็คือเป็นแบบเพลงที่ ดนตรีค่อนข้างที่จะสนุกสนานเนาะเป็นการแบบว่าความสวยความงามอะไรแบบนี้นะครับแล้วเพลงนี้ก็จะไปถูกเปิดใน กังนำคลินิกทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะครับแล้วก็มารอดูอุ๋งอิงพ่อโจเนี่ย ขึ้นบิลบอร์ดกันครับทุกคนกับกังนำคลินิกในฐานะเป็นพรีเซนเตอร์เนาะของกูต้ากังนำคลินิกแล้วก็ได้เห็น product แล้วที่อุ๋งอิงเนี่ยได้มีการ ทานเอาไว้นะน้องก็แบบทานให้เห็นแบบสดๆเลยคิดว่าขายดิบขายดีแน่นอนนะครับเนาะสำหรับกังนำคลินิกกับผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับเนาะอ่ะก่อนจากไปคลิปนี้วันนี้นะครับใครรอติดตามกังนำคลินิกบ้างกับการถ่ายทำ MV นะครับคอมเมนต์มาหน่อยแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับฝากกดติดตามด้วยฝากกด Subscribe ด้วยนะครับกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆต่อจากนี้นะครับแล้วก็อุ้มอิ้มนะครับก็ฝากทุกคนด้วยฝากกดไลค์กดแชร์อีกเช่นเคยนะครับไปแล้วนะครับ